เดินทางมาถึงมวยคู่เอกของรายการศึกวันทรงชัย รายการเงินล้านนะครับเก็บยอดได้สองล้านเศษเศษ สิบสามกรกฎาคมหกสิบผลงานของโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุวรรณจากสนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับ ปืนกลต่อสุรัตน์นะครับเจอกับกุมารดอยเพชรเจริญวิทย์ ปืนกลมาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดกุมารดอยหนึ่งร้อยสิบแปดพบกันมาสองครั้งนะครับปืนกลเอาชนะมาได้ทั้งสองครั้งครับวรศักดิ์ภักดีคำกรรมการผู้ชี้ขาด ระยะหลังนี้กุมารดอยดีขึ้นมานะครับ เจาะยางครับนี่เป็นยกแรกนะครับ ฟันศอกขวาครับกุมารดอยเอาเจอศอกซ้าย พื้นเพนี่เป็นคนภาคเหนือนะครับ มาโตอยู่ที่สมุยครับ เอาแตกครับทางด้านของ กุมารดอยแตกเล็กน้อยครับ มาโตสมุยและตอนนี้นี่มาเป็นลูกเขยทางอีสานครับมหาสารคามสามแผ่นดินครบเลยนะครับ ยกสองครับคุณผู้ชมครับกุมารดอยนี่ ต่อ สองหนึ่ง นะครับขออภัยครับเป็นปืนกลต่อ สองหนึ่ง ครับ กุมารดอยแตกด้วยระหว่างระหว่างคิ้วนะ เดินเข้าหาครับกุมารดอย เตะพับในครับ เตะขวาครับ ปืนกลนี่เรียกว่าชนะทุกคนมันดะเลยนะครับ โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมมาก รวมไปถึงพระจันทร์ฉายด้วยครับ แต่ว่าบุญภาวาสนาไม่ส่งถึงเป็นยอดมวยถ้วยพระราชทานของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬานะครับเป็นทางด้านของเจ้าเพชรอู่ทองอขวัญเมือง ที่มันน็อกยอดมวยสามพยัคฆ์อย่างพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์แล้วก็แซงนี่คว้ารางวัลอันทรงเกียรติไปครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้นี่โอ้โหห้าสถาบันรับมาหมดนะครับทางด้านของปืนกลต่อสุรัตน์คนนี้ ยังมีเวลาอีกเยอะนะครับ แต่ที่แน่ๆนี่ปืนกลนะครับในรอบปีที่ผ่านมาต่อเนื่องจนถึงปีนี้ ที่เขาชนะมาอย่างต่อเนื่องนี่เขาต้องมีเงินแล้วก็ทรัพย์สินไม่ต่ำกว่าสี่ล้านห้าล้านบาทนะครับจากการอัดฉีดทั้งบ้านทั้งเงินทั้งอะไรต่างๆนานาจากคุณสุรัตน์ทัพทิมนรินทร์ ดักด้วยศอกซ้ายครับปืนกลครับ หมดยกที่สองครับ หมดยกสองนะครับ ขึ้นยกสามนี่ปืนกลต่อสามหนึ่งครับ ก็มาแพ้พระจันทร์ฉายล่าสุดนี่แหละครับทางด้านของปืนกลครับ จากชนะแล้วก็มาพลาดท่าพ่ายแพ้ครับ ได้ทราบว่าแหมออกเกเรเล็กน้อยครับต้องกลับมาขอแจ้งเกิดกันใหม่ครับ เป็นวัยที่ว้าวุ่นนะครับเอาศอกครับ วัยว้าวุ่นเป็นวัยเก่งแล้วก็ที่สำคัญนี่เป็นวัยที่ต้องเก็บเงินเก็บทองครับถ้าเกิด อยู่ในร่องในรอยนี่โอ้โหเงินทองอู้ฟู่ครับชกแต่ละครั้งนี่คือค่าตัวเงินแสนไปแล้วครับไหนจะอัดฉีดอีกครับ ปีหนึ่งปีหนึ่งนี่หนึ่งล้านบาทเก็บได้สบายครับนักมวยเกรดระดับนี้เตะหลุดครับเจอแข้งซ้ายครับ โอ้แตกหลายแผลนะครับตอนนี้ทางด้านของกุมารดอยครับหมัดขวาครับ โอ้ดักศอกซ้ายสวยครับเนี่ยครับศอกซ้ายของกรรมการวรศักดิ์ครับ ต้องลากมาครับ ให้คุณหมอดูครับดูแผล คือตาเริ่มจะปิดตะเกียงเริ่มจะดับครับ โอ้ดูนานครับไม่ได้ครับโอ้ และชูมือไปที่ปืนกลตอสุรัตน์ครับ แฮตทริกเลยนะครับในการเจอกับกุมารดอยสามครั้งครับครั้งนี้นี่เจ็บหนักเลยครับทางด้านของยี่สิบ ยี่สิบกว่าเข็มได้ครับทางด้านของกุมารดอยครับ ไปพลาดเจอศอกครับ